ราศีของคุณจะมีเกณฑ์เรื่องของโชคลาภหรือเปล่านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ผ่านมานะครับ จนถึงเดือนพฤศจิกายนแล้วนะทุกคนนะ เป็นยังไงบ้างครับราหูย้ายแล้วแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง ชิมลางร่างหรือยังครับผม ราหูนี่นะครับ ต้องบอกเลยนะว่าเขาเรียกว่าไงเป็นดาวใหญ่นะครับ อยู่นาน สิบแปด เดือนนะครับเขาส่งผลรุนแรงก็จริงนะครับ แต่ว่าในระหว่างทางนี้นะครับ มันยังมีดาวเล็กๆองค์อื่น ๆ อีกนะครับ ที่ประกอบกันเขาเรียกว่า แล้วมันส่งผลกับดวงชะตาของเราโดยตรงและส่งผลตรงเหมือนกันนะครับ ทุกคน มันไม่ใช่แค่ดาวใหญ่ส่งผลอย่างเดียวนะทุกคนนะ ในการดูดวงนะครับ ต้องใช้วันที่เดือนพศและเวลาเกิดนะครับ ในการวางดวงกับอาจารย์นะครับ ทุกคน เน้นถ้าใครรู้ลัคนานะครับ เน้นลัคนาเป็นหลัก ราศีแรกนะครับ ที่มีเกณฑ์เรื่องของโชคลาภนะครับ ในช่วงวันที่หนึ่งนะครับพฤศจิกาพฤศจิกายนนี้นะครับ จะใช่ราศีของคุณหรือเปล่า ราศีแรกนะครับ นั่นก็คือชาวราศีเมษนะครับทุกคน เมษนะต้องบอกเลยนะว่า ถือว่าเป็นโอกาสทำไมดีใช่ไหมนะครับ จังหวะของราหูนะ ย้ายออกไปแล้วนะทุกคนนะ คืออะไรเขาย้ายไปตกช่องวินาศใช่ไหมแล้วเขานี่ก็ถือว่าดีสำหรับอาจารย์นะเพราะอะไร เพราะว่าดาวพฤหัสนะครับ ทับลัคนาอยู่ดวงเดียว แสดงว่านะครับ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะ ชาวราศีเมษทั้งหลายนะครับ ดวงจะเปิด ดวงจะปัง ดวงจะเฮงชัดเจน เปิดมาเมษก็เฮงเลยนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นนะครับ อยากให้กำลังใจชาวเมษนะครับ ทุกคน มุ่งสู้ลุยนะครับ และควรจะวางแผนให้ถูกทางนะครับ ทุกคน ถ้าเรารู้ดวงก่อนนะครับ มันจะยิ่งทำให้เราทำไมครับ วางแผนสิ่งต่างๆนะครับ ได้ง่ายมากขึ้นเยอะนะครับ ราศีต่อไปด้วยนะครับ ที่มีเกณฑ์เรื่องของโชคลาภนะครับ นั่นก็คือชาวราศีกรกฎ กรกฎนะครับต้องบอกเลยนะว่านะครับ จังหวะดาวใหญ่โดยเฉพาะดาวพฤหัสนะครับ ที่ยังส่งผลในทางที่ดีกับเราอยู่นะ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเพราะว่าอะไรครับ ดาวสองดวงใช่ไหมนะครับราหูกับพฤหัสเมื่อก่อนอยู่ด้วยกันเขาเรียกว่ามันเป็นดาวสว่างสุดกับมืดสุดนะครับ มันเลยเป็นอาการครึ่งครึ่งกลางๆนะครับ จะดีก็ไม่สุดเสียก็ไม่สุด มันเลยทำให้รู้สึกว่าไม่ประสบความสำเร็จทีเดียว แต่ว่าหลังจากนี้นะครับสำหรับชาวกรกฎทั้งหลายนะ อาจารย์มองว่านะครับ มีเกณฑ์นะครับที่จะประสบความสำเร็จชัดเจน เหมือนกันเลยนะครับ กับราศีเมษนะ แต่อย่างที่จะบอกนะครับ ทุกคนใครที่ฟังอาจารย์มาต่อเนื่องมั้งครับ คืออะไร ต่อให้จะลัคนาในลัคนานะครับราศีนี่คือมันไม่เขาเรียกว่ามันไม่เห็นดาวข้างใน ราศีนะครับ จับตามดาวอาทิตย์ที่เขาโคจรนะครับ ทุกๆสามสิบวันนะครับ แต่ว่าลัคนานั้นนะครับ มันอยู่ที่วันนั้นๆนะครับ ในเวลาคลอด คือเวลาผ่าคลอดนี่คือสำคัญมาก เพราะว่าดาวสถิตแล้วสถิตเลยเขาเรียกว่าพื้นฐานดวงนะครับ และไอ้พื้นฐานตรงนี้เองนะครับ ที่มันจะไม่เปลี่ยนทั้งชีวิต เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราวางฤกษ์คลอดได้ เราเขาเรียกว่าเราเลือกวันที่ดีได้นะครับ พื้นฐานดวงโลกของเรานะครับ ก็จะดีทั้งชีวิตเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องเหนื่อยแบบเรานะครับ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงรถไฟเหาะอะไรมันก็ไม่รู้เนาะทุกคนเนาะจริงไหมนะคะสำหรับนะครับ อาจารย์มองว่านะ ชาวกรกฎทั้งหลายนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี แล้วถ้าเกิดว่ามีโอกาส รู้ดวงแบบลึกๆชัดๆได้เนี่ยมันจะชัดเจนที่สุดเพราะว่าเราดูดวงกับอาจารย์นะครับอาจารย์จะบอกไปอีกสามเดือนหกเดือนสิบสองเดือนคือบอกล่วงหน้าไปนะครับ เพื่อให้ทุกคนนะครับไปวางแผนได้อย่างจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากคุยกันก็ inbox เข้ามานะครับต่อไปนะครับราศีมังกร มังกรนะครับต้องบอกเลยนะว่าจังหวะดาวนะครับอของดาวพฤหัสอาจารย์มองว่าส่งผลดีนะยังมีโอกาสในการขยับขยายนะครับยังมีโอกาสเขาเรียกว่าไงในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือว่าในการเขาเรียกว่ายังสร้างผลงานให้อยู่นะทุกคนนะแต่อาจารย์ก็อยากให้เร่งรีบทำเหมือนกันอย่าให้รอช้านะเพราะอะไรเพราะว่าดาวนะครับทุกคนเขาเรียกว่าจังหวะโอกาสและเวลาเนาะนะครับ มันไม่ได้อยู่นานคือเขาย้ายช่องช่องนึงแต่ละช่องเนี่ยเขามีเวลาของมันอย่างพฤหัสนะครับก็คือย้ายอีกทีก็คือเดือนเมษาปีหน้านะครับวันที่สามสิบเมษาอย่างดาวมฤตยูเนี่ยนะครับอยู่เจ็ดปีอันนั้นก็คือต้องมาดูดวงแบบส่วนตัวแล้วแหละคือจับเฉพาะอายุรอบนี้แล้วก็จังหวะปัจจุบันเป็นยังไงนะครับเพราะมันนานจัดนะครับส่วนจังหวะของดาวราหูเนี่ยอยู่สิบแปดเดือนคือปีครึ่งนะครับอ่ะรู้คร่าวๆไปแล้วแต่ detail อ่ะ detail นะครับต้องมาเจาะเฉพาะดวงนะครับแล้วอย่างดาวเสาร์ก็อยู่สองปีครึ่งก็ต้องมาเจาะ detail เฉพาะดวงตอนนี้อีกนะครับถึงจะโอเคที่สุดต่อไปนะครับนั่นก็คือชาวราศีพฤษภ พฤษภอาจารย์มองว่านะจังหวะอย่างน้อยๆนะครับดาวพฤหัสอยู่ดวงเดียวก็ยังดีกว่าดาวราหูอยู่ร่วมด้วยใช้คำนี้นะแต่อาจารย์ก็มองว่านะครับชาวพฤษภทั้งหลายนะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเหมือนกันนะเนื่องจากว่าดาวไปอยู่ช่องลาภะใช่ไหมคือเราก็มีโอกาสนะครับในเรื่องของโชคของลาภมากขึ้นนะครับทุกคนถ้าใครอยากรู้ลึกรู้จริงมาคุยกันกับอาจารย์อุ้มฟันดวงครับ